คุณผู้ชมคะหนึ่งในไฮไลท์งานวันชาติสาธารณรัฐจีนปีนี้คงหนีไม่พ้นการแสดงของวงดุริยางค์ Emerald Knights จากมหาวิทยาลัยเกษตรโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ที่บรรเลงเพลงการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นอาทิเพลงประกอบการ์ตูนเรื่องหนูน้อยจอมซ่ามารุโกะจัง แต่การเล่นเครื่องดนตรีไปพร้อมกับการเคลื่อนตัวโชว์ลีลาการเต้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก วงดุริยางค์โบกสะบัดธงอย่างมีพลังแปรขบวนไปมาอย่างสวยงาม นอกจากนี้ในงานยังบรรเลงเพลงประกอบซีรีส์ One Piece ฉบับคนแสดงที่กำลังฮือฮา และยังมีเพลงประกอบการ์ตูนเรื่องอื่นๆที่หลายคนคุ้นเคยอาทิ ดราก้อนบอล โปเกมอน มาริโอ ราวกับพาทุกคนนั่งไทม์แมชชีนย้อนวัยเด็ก เรียกเสียงปรบมือและสร้างรอยยิ้มความสุข ความประทับใจให้ผู้คนที่มาร่วมงานได้อย่างล้นหลาม เจนรีตันตาราทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน